ผมอยากขอคุยกับคุณหน่อยครับ เรื่องชายวัยห้าสิบที่คุณสะกดรอยตามเขาทุกเดือนและคอยรายงาน ให้ท่านรัฐมนตรีทราบ
อะไรของคุณครับเนี่ย คุณพูดเรื่องอะไร
คุณต้องรู้สิครับ เขาชื่อโดยองชุนเคยเกี่ยวข้องกับแชร์ลูกโซ่ พ่อแม่ผมถูกเขาหลอกจนฆ่าตัวตาย
แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับผมอย่างนั้นเหรอ
ผมก็ไม่ได้หวังให้คุณสำนึกผิดอยู่แล้วล่ะครับ นี่คือทองคำที่ผลิตขึ้นในสวิตเซอร์แลนด์ แต่ละแท่งห้าร้อยล้านวอน หนึ่ง สอง พันห้าร้อยล้าน มากพอจะซื้อความจงรักภักดีของคุณ ที่มีต่อชาคยองฮีไหมครับ อ๋อ ไม่พอเหรอครับ สองพันล้านวอน
เสียเวลาเปล่า แค่นี้ไม่ทำให้ผมทรยศท่านรัฐมนตรีหรอก
สองพันห้าร้อยล้าน
คิดว่าผมรับใช้เธอเพื่อเงินเหรอครับ เธอกำลังจะขึ้นเป็นผู้นำประเทศนี้
แล้วคุณจะต้องเสียใจครับ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็เปลี่ยนศรัทธาของผมไม่ได้หรอก
ยังไม่เสร็จกันอีกเหรอ
ผู้พิพากษาคังโยฮันเหรอ
ไม่รู้จักวิธีใช้เครื่องมือเลยนะ หืม ฟังนะ มี สองพันห้าร้อย ล้านวอนวางอยู่จะพูดไหม
เห็นผมเป็นคนยังไง
โอเคครับ สองพัน ล้านแล้วตอนนี้ล่ะ
เออเดี๋ยว
หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ผมงานยุ่งนะครับ
เดี๋ยวนะ ขอเวลาเดี๋ยวขอเวลาผม
หนึ่งพัน ล้าน
ผม
อืม
เอาเดี๋ยวก่อน ผมยอมพูดก็ได้ ผมจะบอกคุณทุกอย่างเลยครับ เฮ้ย